สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะต่ายจะพาทุกคนมารู้จักกับอโกนิมาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าต้นพาร่ำรวยนั่นเองนะคะนี่ค่ะก็เป็นไม้มงคลไม้ประดับนะคะอโกนิมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นราชาแห่งใบนะคะ ใบเขาจะมีสีสันสวยงามนะ แล้วก็เป็นพืชที่ดูแลง่ายเลี้ยงง่ายนะคะปลูกง่ายด้วยนะคะสำหรับอโกนิมาค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนนิยมปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ด้วยชื่อของเขานะคะ ชื่อว่าพาร่ำรวยก็เป็นชื่อที่เรียกทรัพย์เรียกเงินได้ดีนะคะ ทีนี้จะพามาสังเกตค่ะ หลายๆคนอาจจะสับสนระหว่างพาร่ำรวยกับการแก้วกาญจนาหรือว่าอัญมณีแดงนะคะลำต้นนะคะของอโกนิมาชนิดนี้เนี่ยเขาจะมีลำต้นเป็นสีขาวอมชมพูแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะเนี่ยค่ะลำต้นเขาจะเป็นขาวอมชมพูแบบนี้นะคะ ส่วนที่ต่ายตัดออกไปตรงนี้คือเขาออกดอกแล้วนะคะ ก็เลยดอกเขาร่วงโรยไปนะคะ ก็เลยมีการตัดออกเนาะ ทีนี้นะคะเรามาต่อกันที่ลำต้นค่ะลำต้นเขาจะเป็นสีขาวอมชมพูแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นอัญมณีแดงนะคะลำต้นเขาจะเป็นสีเขียวนะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยสับสนนะคะ ระหว่างพาร่ำรวยแล้วก็อัญมณีแดงนะคะ นี่วันนี้ก็พามาทำความเข้าใจกันนะคะ จะได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะ ใครที่ปลูกพืชชนิดนี้ไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ไม่รู้จักชื่อนะคะ ก็ได้มาทำความรู้จักกันในคลิปนี้นะ กระถางใบนี้นะคะ เป็นต้นลูกนะคะ ซึ่งต่ายได้ทำการแยกออกมาจากต้นแม่นะคะ เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่าเขาเริ่มแตกหน่อแตกอะไรออกมาต่ายจะพามาทำคลิปนะคะ แยกต้นอโกนิมานะคะ ย้ายกระถางแยกต้นประมาณนี้นะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะมีเทคนิคมีวิธีการแยกที่แตกต่างกันออกไปนะคะต่ายก็จะใช้อยู่2วิธีนะคะ ก็คือการแยกหน่อเล็กๆออกมาเลย แล้วก็ บางคนเนี่ยไม่อยากให้ต้นสูงจนเกินไปนะคะ อยากจะให้ต้นเตี้ยเป็นพุ่มนะคะ ดูสวยงามน่ารักนะ ก็จะตัดที่ต้นสูงเลย ตัดตรงกอใหญ่ออกมาเลยนะคะ แล้วเราก็มาหุ้มกับถุงพลาสติกแบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะก็พามาทำความรู้จักนะคะ กับอโกนิมาชนิดนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่เราก็สังเกตนะคะ ที่ขอบใบของพาร่ำรวยเนี่ยเขาจะเป็นขอบเขียวนะคะ ทุกคนขอบเขาจะเขียวทั่วแบบนี้นะคะ เฉพาะขอบนะ จะเป็นสีเขียวค่ะ ส่วนตรงกลางของใบนะคะ ก็จะมีแดงชมพูแล้วก็เขียวนะคะ กระจายสีอยู่ทั่วไปนะคะ บางใบเนี่ยก็นี่ค่ะ จะเป็นชมพู ไซส์เยอะหน่อยแบบนี้นะคะ ส่วนตรงกลางนะคะ ที่เขาเรียกกันว่ากระดูกนะคะ ก็จะมีสีเขียวอมขาวค่ะ นี่จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ 2ใบนี้นะคะ ใบนี้กระดูกขาว ใบนี้กระดูกเขียวนะคะ ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะ ส่วนมากแล้วเนี่ย ต่ายก็จะเจอเขาเป็นกระดูกเขียวแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ กระดูกใบนะคะ จะเป็นสีเขียวลักษณะนี้ นี่ค่ะ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยใบก็จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะคะ มีการกระจายสีนะคะ นี่ค่ะ ก็คืออโกลนีมาพาร่ำรวยนั่นเองค่ะ สวยงามค่ะทุกคนใครที่ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เอามาตั้งไว้บริเวณที่อยู่ใต้ร่มไม้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ หรือว่าอยู่ที่ชานหน้าบ้านที่มีหลังคาปิดอย่างนี้นะคะ ก็จะดีนะ ไม่ควรจะเอาออกโดนแดดจัดจนเกินไปค่ะ ไม่เช่นนั้นจะทำให้ขอบใบไหม้นะคะ ส่วนการรดน้ำถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีฝนนะคะ รดน้ำวันละ1ครั้งค่ะอโกลนีมาเป็นพืชที่ดูแลง่ายมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็พามาทำความรู้จักนะคะ กับพืชไม้ประดับไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ พาร่ำรวยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ